เอาละครับ วันนี้พาลูกสาวมาเที่ยวงานวัดนะครับ เด็กๆกับของเล่นเป็นของคู่กันนะฮะ นี่ฮะ สังเกตดูฮะ ลูกสาวมาถึงปุ๊บก็นั่งคันแรกเลยนะฮะ คันแรกของรถไฟนะ ส่วนคันที่สองนี่เห็นเด็ก โอ้โห คนนี้ร้องไห้นะฮะ โอ้โห กลัวมากฮะ รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับเนี่ย ยังคงสนุกสนาน คนเดียวก็สนุกได้ฮะ ขบวนคันที่สองไม่มีคน สาม สี่ มามีอีกทีก็นี่ฮะ เกือบจะสุดท้ายอีกคนหนึ่ง ทั้งขบวนเนี่ยมีผู้โดยสารเพียงแค่สองคนเท่านั้นเอง สองคน คนเดียวไม่มีปัญหา สนุกสนาน ต่อมาก็เป็นการขี่สัตว์นานาชนิดนะครับ ในนี้ก็มีทั้งอะไรเนี่ย เป็ดนะฮะ ขี่เป็ดนะฮะ เด็กๆก็จะสนุกสนาน เพราะว่ามันจะมีการโยกขึ้น โยกลงนะฮะ เด็กก็จะสนุกนะฮะ ก็เป็นความสนุกของลูก แล้วก็เป็นความสุขของพ่อแม่ด้วยนะครับ นี่ฮะ ครั้งแรกก็มีหนึ่งคนนะฮะ เริ่มจะมีคนที่สองนะฮะ ตามมาเรื่อยๆนะฮะ เด็กๆก็จะชอบเป็นพิเศษนะฮะ จะสนุก เพราะว่ามันจะโยกขึ้นแล้วก็โยกลงนะฮะ เป็นความสนุกสนาน นี่มีสัตว์นานาชนิด มีทั้งเป็ด มีทั้งม้า นี่ยังขี่เป็ดอยู่นะฮะ ต่อมาก็เปลี่ยนบ้างฮะ จากขี่เป็ดก็มาขี่ม้าบ้างฮะ เนี่ยโยกลง แล้วก็โยกขึ้นนะฮะ โยกลง แล้วก็โยกขึ้นนะฮะ เด็กๆก็จะชอบนะฮะ มีสมาชิกเพิ่มด้วยนะฮะ ตัวเล็กๆ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็จะคอยที่จะยืนดูนะฮะ อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเด็กตัวเล็กๆนะครับ เพราะว่าถ้าหล่นลงมาแล้วเนี่ย อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ก็ยังคงขี่ม้านะฮะ โยกขึ้น โยกลงนะฮะ ต่อจากนั้นก็ไปบ้านลม มาดูฮะว่าบ้านลมนั้นจะล้มกี่ล้มฮะ ยังไม่ล้มนะฮะ มาลุ้นดูว่าจะล้มกี่ล้มนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปด้านบนสุดของบ้านลม ซึ่งมีบันไดทั้งหมดเนี่ย7ขั้นนะฮะ โอ้1ลื่นนะฮะ 2ขั้นที่2นะฮะขั้นที่3ขั้นที่4ได้ไหมได้ฮะ ขั้นที่5ฮะ ได้ไหมโอ้ครั้งเดียวเลยนะฮะขั้นที่6ครั้งเดียวไหมครั้งเดียวฮะขั้นที่7ก็ครั้งเดียวฮะขึ้นไปบนสุด สังเกตดูฮะเด็กโตจะก้าวเดียวฮะถึงเลย ก็รวมทั้งสิ้นก็7 ก้าวอ้าวซ้ายมือมีคนอยู่ไม่เอาฮะ ขอมาที่โล่งๆขวามือฮะ สไลด์ลงมาเลยฮะอู้ หายเลยฮะอยู่ไหนเนี่ย โผล่มาหรือยังครับ อ้าวนี่โอ้โหมาก็โดน ตุ๊กตาดีดอีกทีหนึ่งฮะล้มอีกแล้วฮะ นี่กี่ล้มนะฮะ มาดูต่อว่าการเล่นต่อไป จะล้มอีกไหม นะฮะอยู่ไหนเอ่ยโอ้นี่เข้ามาที่ประตูนี้แล้วฮะ ดูว่าจะโดดไหม โดดมาโอ้โหไม่ใช่ล้มอย่างเดียวนะฮะนี่ชนกันด้วยนะฮะ ยังอยู่ที่บ้านลมฮะล้มไหมฮะลุ้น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 โอ้โหไม่เหลือฮะ ล้มกลิ้งล้มงออีกแล้วนะครับ ดูว่าจะยืนได้นานแค่ไหนฮะ ยังคง เดินอยู่ ก็ของเล่นมีไม่เยอะนะฮะก็จะวนไปวนมาตอนนี้ก็ จะขึ้นไปที่ชั้นบนสุดเพื่อสไลด์ลงมา ขั้นที่2ครั้งเดียวฮะขั้นที่3ขั้นที่4ครั้งเดียวไหมมองซ้ายขวา4ครั้งเดียวนะฮะ ขั้นที่5ครั้งเดียวไหม ครั้งเดียวนะครับขั้นที่6ครั้งเดียวไหม ครั้งเดียว เกือบจะไม่ได้ครั้งที่7สบายมากฮะ เสร็จแล้วก็วิ่งมาทางด้านซ้ายเพื่อที่จะสไลด์ลงมาดูว่าจะทำไงฮะนั่งลงก่อน จะลงท่านั่งหรือจะนอนลงฮะโอ้โหนอนจริงๆด้วยฮะนอนสไลด์ลงมาเลยฮะอู้ตุ้ม ลุกขึ้นมาแล้วนะฮะมาลุ้นต่อว่า จะยืนได้นานแค่ไหนฮะยังยืนอยู่ได้นะฮะไม่ล้ม ยังยืนอยู่ได้ฮะไม่ล้มไม่ล้มโอ้โห มาดูการเล่นต่อไปอันนี้เป็น สนามเด้งดึงนะฮะมีลูกฟุตบอลเต็มไปหมดเลยเอาล้มอีกแล้วหนึ่งฮะ ล้มอีกแล้วหนึ่งฮะดูว่าจะลุกขึ้นมาอยู่ได้นานแค่ไหนฮะ โอ้โห อยู่ได้นานพอสมควรนะฮะมองไปทีเอาล้มอีกแล้วฮะล้มสองแล้วฮะตรงนี้ อยู่จะยืนอยู่ได้นานแค่ไหนฮะ ล้มสองล้มสามแล้วฮะนู่นนะฮะเห็นแต่ขาชี้อยู่ตรงนู้นนะฮะ โอ้โหดูว่าจะล้มกี่ล้ม นะฮะโดดอยู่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 ล้มไหมล้มไหม ยังฮะยังไหวยังเดินได้สบายฮะมาดูว่าตรงนี้โอ้โหนี่ล้มอีกแล้ว ล้มอีกแล้วนะฮะล้มอีกแล้วฮะโอ้โหตรงนี้จะล้มโอ้โหล้มอีกแล้วฮะโอ้โหไปเหยียบลูกบอล ทำได้ยังไงฮะเหยียบลูกบอลก็หงายฮะนี่ล้มอีกแล้วฮะโดด ตรงนี้เนี่ยล้มบ่อยมากฮะดูว่าจะล้มไหมฮะ โดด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 โอ้โหอยู่ได้นานนะรอบนี้ ล้มไม่ล้มโอ้โหคราวนี้ไม่เหลือฮะล้มสิครับ